บื้อ
เลขวันเก่า
เลขคนเขาคนคือคักแต่ว่า
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะท่านผู้ชมค่ะเลขวันเก่าวัน โอ้ยลูกไหลมันดีใจเออดัง
เนาะคนว่ากระท่อมทำใจเนาะกระท่อมทำใจเพิ่นได้ที่แรก
อืมกระทมตามใจของเพื่อนนะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ
อันนี้ก็บางเทื่อเนาะคนเฮาเพิ่นเฮ็ดสูตรคันเลขเข้าเพิ่นก็มีกำลังใจเนาะ
เข่านะคะเจ็ดเก้าตรงๆนะคะบริกลับเด้อ
เพิ่นก็ยังมีกำลังใจเนาะอันแม่เนาะ
เออ
นี่ค่ะเลขเซียนใบ้เพิ่นเห็นบ่บางหันเพิ่นดีใจนะท่านผู้ชม อันยามเลขบ่เข้าท่านผู้ชมมาเบิ่งเราก็ดีใจเราก็เฮ็ดข้อตกตะลิโตนตะลิโตนเพิ่น
อืมอืม
ท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นนั่นเพิ่นว่าอัน อันเลขเข้าบ่ดีใจคือว่าแล้วบ่ว่าแต่เราแล้วเนาะบางเทื่อเนาะ
อืม แม่น
อันเราก็สิมีกำลังใจเฮ็ดท่านผู้ชมเพิ่นว่าเลขเพิ่นบ่เข้าท่านผู้ชมก็มาเบิ่งเพิ่นเพิ่นดีใจว่าซั่นท่านผู้ชมสิว่าฟังเพิ่น
อืม เนาะ
เพิ่นนั่นเฮ็ดอันอันนั้นเพิ่นก็เลยมีกำลังใจเฮ็ดเนาะนะคะท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณบอกขอบคุณ เอฟ ซี นะคะสุขูสุคนที่เขามารับชมนะคะของเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
อืม เนาะ เพิ่นฟ้อนมาเพิ่นเด้อ
เพิ่นฟ้อนมากก็เป็นกำลังใจให้เราเนี่ยไม่เด้อดีบ่ดีเบิดขึ้นเราเราคิดเบิดขึ้นเราเราเป็นคนบ่คือซัวเฮา
เนาะ อืม
โซกันหาเราก่อนนะคะ
แม่นอยู่
มันเป็นคนที่แบบว่าจริงจังจริงใจก็เรื่องแบบจังซี่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าบางเทื่อคันบ่เขาเราบ่อยากเฮ็ดพร้อมเนาะบางเทื่อ
อืม อืม
อ่านะคะท่านผู้ชมอันนี้เล่าสู่กันฟังนะคะ
บ่แม่นว่าสิมาเขียนตัวเลขลงๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อืม เพิ่นลั่นเพิ่นกิ่งอิหยังอยู่หมดคืนนะท่านผู้ชมอุปกรณ์เพิ่น
อืม
เออบ่เป็นหยัง
อืม
เพิ่นก็กิ่งกันอิหยังเพิ่นล่ะเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นก็มีวิธี
มันก็มีวิธีทำสูตรของเพิ่นเนาะอืม
สูตรของเพิ่นนะคะท่านผู้ชมเฮา ก็เล่าสู่กันฟังเซียนเพิ่นกินข้าวอยู่นะคะท่านผู้ชม
อ่ะเฮาก็รอกันเนาะ
อืมงวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกเด้อเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่ะเพราะว่าก็เป็นกำลังใจให้เซียนใบ้นะคะท่านผู้ชมอ่ะ ติดตามต่องวดนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมงวดนี้มาในความเต็มร้อย
ยกโป้ให้นะ ยกเปิดเลย
โอ้สูตรเพิ่นคิดอีกคิดใหม่
เออ อ่า หลุดมาสองสามงวดนะคะท่านผู้ชมค่ะก็
โอ้ยเลขเด่นเพิ่นเข้าตลอดนี่ล่ะเพิ่นมาหลุดก็ได้
เออก็
เลขเด่นแล้วเข้าอยู่
เออก็เลขเด่นกับเขาอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะคนติดตามนะคะเพิ่นก็รู้นะคะ
งวดว่าหัน
อ่ะมาลองงวดใหม่เนาะ
เดี๋ยวอันรออันโค้งอันสุดท้ายอีกจังสิมาย้ำให้นั่นอีกนะคะท่านผู้ชม
อ่ะ
เซียนใบ้นะคะ พอเพิ่นฟังแล้วว่าอันบ่เข้าเขาเจ้าก็เบิ่งเพิ่นดีใจว่าซั่น
อืม
เขาก็สื่อสารบ่ค่อยอันนั้นปานใดเดะ จังไดอีก โอ้เพิ่นคิดสูตรคำนวณนะคะท่านผู้ชมเพิ่นคิดไว้ล่ะ งวดนี้เด่นหยังเนาะงวดนี้ อืม
เขาแต่เลขเด่นมาตรงกับสูตรเนาะ
ฝนกระตกโอ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวขอโทษขอไป ไม่มองนั่ง หกสี่สี่หกนะคะ ชนกันเนาะ
เด่นสี่ล่องหกนะคะท่านผู้ชมค่ะ เลขจับวินศูนย์สี่เจ็ดหกห้า
แต่ว่างวดนี้เขามักเลขเจ็ดอยู่ในงวด
เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์นะท่านผู้ชม
อืมเขาไป
ฟันห้าสี่นะคะ
เออยกโป ยกโปอย่างดีเรื่องงวดนี้
ยกโป้น้ำนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ
คิดเบิดขึ้น
คุณโจเน้นให้สี่หก หกสี่ห้าหกสี่ เจ็ดหกห้า คุณขาเจ็ดศูนย์ห้าสี่ชุดสี่ตัว
อืม
บอกก่อนเลยแม่
อืมแล้วเราเฮ็ดให้เบิ่งซะก่อนเอาไปยังที่ฮอด เด่นสี่นะคะที่เป็นสี่เอ้านี่ อืม
อืม
ตัวเน้นเพิ่นเนาะนะคะท่านผู้ชม ก็ไปตามของเราเซียนโอ้เลขสี่ตัวเรานะคะงวดนี้ นี่นะคะท่านผู้ชมเซียนมากับ อ่า มากับคำว่าใช่งวดนี้ <laughs> นะคะท่านผู้ชมเออนะคะ นี่นะคะ อันเด่นสี่ร่องหกนะคะท่านผู้ชมนะคะเอากะ เจ็ดศูนย์ห้าสี่ นี่นะคะตามที่เซียนเพิ่นเฮ็ดให้นะคะท่านผู้ชมบางเทื่อกะเออ นี่วะ โอ้เพิ่นคิดเอาเอง <laughs> มีเพิ่นคิดของเพิ่นนะคะท่านผู้ชมว่าสูตร อันอันใดบัดนี้เอาเอาเอาเดี๋ยวก่อนนะคะท่านผู้ชม เฮ็ดจำบ่ทัน โอ้เห็นสุดๆห้าสี่ อืม
เป็นเก่าแล้วพี่เซน
เด้น้ำเหล้านั่นน่ะ
อืม
เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมโอ้ย โอ้ยใส่ไปใส่มานี่ก็ได้โอ้ขอโทษขออภัย อันโทรศัพท์อันหลุดมือ
อืม อืม
อืมอืม เนาะ โอ้เพิ่นมักสุดๆนะคะก็คือหาสี่เพิ่นว่านะคะหาหาสี่เนาะ โอ้เรียนนี่บ่เดี๋ยวเดี๋ยว
เต้นพร้อมนะฮะ
<laughs> เอานะคะท่านผู้ชมเท่ากับ อืม โอ้เพิ่นว่าสูตรนี่สูตรนี้เข้าดีบ่ ฟังเราบอกกันโอ้นี่นะคะท่านผู้ชมเท่ากับ อืม สูตรไล่เลขเพิ่น นะคะ เออ เออ
มั่นใจนะคะงวดนี้ก็มั่นใจนะคะ งวดนี้เพิ่นก็มั่นใจสุดๆนะคะ
เพิ่นมั่นใจคือเก่านะคะท่านผู้ชม
เออเอาคือเก่าหัว
<laughs> เออนะคะเด่นสี่รองหกนะคะ สี่หกสี่สี่นะคะท่านผู้ชมกะ ตัวรองก็หก ก็หกหกนะคะแล้วก็ หกสี่หกหก เจ็ดหกห้านะคะท่านผู้ชมกะศูนย์สี่หก ห้าหกสี่ เจ็ดหกศูนย์สี่นะคะห้าหกนะคะ ส่วนสุดสี่ตัวของเพิ่นก็เจ็ดศูนย์ห้าสี่เด้อนะคะท่านผู้ชม อ่า แต่เพิ่นชอบไอ้เพิ่นชอบไอ้ส่วนตัวของเพิ่นนะคะท่านผู้ชมก็คืออันอันแม่เปิดนี่เนี่ย วงกลมเห็นนั่นห้าสี่ของเรานั่น แต่เก่าเห็นเพิ่นย้ำๆเนียนๆแต่เก่าม่วนแล้วเห็นเพิ่นมั่นใจเก่าเนาะ เรียนเจ็ดรองเก่านะคะ งวดนี้เพิ่นเฮ็ดดีดีเพิ่นว่ามากับคำว่าใช่ว่าซั่น <laughs> เพิ่นเฮ็ดหน้าอกเพิ่นนะเพิ่นเขียนให้เบิ่ง
เนาะ อืม อืมแล้วเฮ็ดให้
อ่าก็ขอให้มาตลอดนะคะท่านผู้ชมก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้เซียนใบ้คือเก่าเนาะ นะคะ เอฟ ซี สุขูสุคนนะคะท่านผู้ชม เลขเพิ่นเขาก็ดีใจน้ำเซียนงวดนี้ก็ขอให้เขาอีกเด้อเซียน ก็มั่นใจคือเก่าเนาะ มั่นใจอ่าสุดๆนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้นะคะ ไปหาเลขเด่นเลขร่องนะคะท่านผู้ชม อืม แม่ อืมอืม อืม อ๋อหวยรัฐบาลเพิ่นก็สิปล่อยวันที่สิบสามเพิ่นว่า <laughs> นะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะมีอะไรอีก อืมวันที่สิบสามบ่เออนะคะเพิ่นเฮ็ดอันตัวเลขให้เบิ่งนะคะท่านผู้ชม ให้เซียนใบ้คือเก่านะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนนะคะ อ่าเด่นสุดๆห้าสี่นะคะงวดนี้มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม <laughs> เซียนมากับคำว่าใช่ว่าซั่น <laughs> นะคะ อ้าวแต่ก็เพิ่นดีใจนะคะอ่าส่วนอันเอาอย่างอีกบัดนี้ โอ้ สิไปเขียนอัน <laughs> นี่นะคะ ขอให้เฮงเฮงรวยๆปังๆนะคะท่านผู้ชมเข้ามารับชมเซียนใบ้ละก็ได้นะคะท่านผู้ชม ขอให้ อ่า มีโชคมีลาภนะคะ ทุกผู้ทุกคนเด้อนะคะ นะคะขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สุขุมสุขคนกันแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ
ไปถ่ายสูตรยายหน่อยก็เด้อ